ชมบรรยากาศช่วงกลางคืน บนสะพานพุทธครับ บนสะพานพุทธจะมีประดับแสงไฟสวยๆนะครับ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศในแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานพุทธกันครับ บรรยากาศช่วงตั้งแต่เย็นๆมาจะมีคนมาถ่ายรูปบนสะพานพุทธกันเยอะนะ วัยรุ่น หนุ่มสาวมาถ่ายรูปซื้อดอกไม้มาถ่ายรูปกันทุกวันจะมี ทางซ้ายมือนู้นก็สะพานพระปกเกล้านะครับ ขาเข้าขาออกแล้วก็สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาฝั่งนู้นนะครับ แถวนี้จะ ไม่หลับนะครับไม่เคยหลับสะพานพุทธจะมีไฟแสงสีสวยๆตลอด อันนี้จะมีเรือ ร้านอาหารเรือ นักท่องเที่ยวล่องเรื่อยๆครับพอตอนช่วงกลางคืนนะครับ ตั้งแต่ช่วงเย็นมาจะมี เรือสวยๆตลอดนี่ครับ ลอดใต้สะพานพุทธ บรรยากาศสวยงามครับ ให้ชมบรรยากาศครับ เนี่ยเรือลอดสะพานพุทธแล้วก็ไปลอดสะพาน พระปกเกล้าอีกครั้งนะฝั่งนู้นนะครับ บนสะพานพุทธช่วง รถขึ้นมาจากฝั่งนู้นนะฝั่ง ถนนประชาธิปก ขึ้นมาจากสี่แยกบ้านแขก วงเวียนใหญ่นะครับขึ้นมาเนี้ย ลงไปที่เลี้ยวซ้ายเข้าไปก็ปากคลอง มุมนี้เราจะเห็นนะตึกสูงๆสองตึกนะครับตึก สูงอันดับหนึ่งของประเทศไทยตึก แมกโนเลียนะครับที่อยู่ใกล้ๆกับ ห้างไอคอนสยาม ถ้าขึ้นไปเดินช่วงบน สวนลอยฟ้าเจ้าพระยาที่อยู่ฝั่งตรงนั้นนะครับจะเห็นวิวบรรยากาศกรุงเทพสวยงามมากครับช่วงกลางคืนนะครับ แต่บรรยากาศไม้ชมเลย ในแม่น้ำเจ้าพระยา เรือมาอีกลำแล้วครับ พระปรางวัดอรุณสวยงามมาก ช่วงเย็นๆเนี่ยจะมี นักท่องเที่ยวต่างชาติมาเดิน ถ่ายรูปชมบรรยากาศกันบนสะพานพุทธแล้วก็ตรงนั้น ที่มีไฟประดับเป็นสกายวอล์กริมน้ำเยอะครับตรงนั้น บรรยากาศสวยงามมาก มาเรือมานี่ลำโน้นโผล่มาด้วยลำนะครับ ตรงเข้าโค้งมาจากวัดอรุณนะครับ บรรยากาศสวยงาม แม่น้ำเจ้าพระยา สะพานพุทธช่วงกลางคืน ให้ชม เรือ ร้านอาหารนะครับ เดี๋ยวไปชมใกล้ๆเลยช่วงที่ลอดใต้สะพานนะครับ นี่ครับ ชมบรรยากาศครับ คนเยอะเลยครับบนเรือนะครับ บรรยากาศ สวยงามมากครับ แล้วครับ โน่นมานิ่งลำโพโน่นมาอีกลำเลยครับ มาเรื่อยๆครับ ช่วงเย็นๆมาเนี่ยตั้งแต่เย็นๆมาจะมีเรื่อยๆถ้าใครอยากชมนะครับก็ มาชมได้ครับ มารถไฟฟ้าก็ได้นะครับมาลง ที่สถานีสนามชัยนะครับแล้วก็เดินผ่านปากคลองมานิดเดียวสะพานพุทธตรงนี้นะครับ ช่วงเย็นๆคนเยอะครับก็มาชมบรรยากาศกัน รถไฟฟ้า MRT ใต้ดินนะครับ สาย สีน้ำเงิน มาลงขึ้นมาในระบบแล้วก็มาลงที่สถานีสนามชัยตรงปากคลองนะครับก็ถึงเลยครับขึ้นมาข้ามคลองมาก็เดินนิดเดียวก็ถึงแล้วครับนี่ครับ ชมบรรยากาศสวยงามแม่น้ำเจ้าพระยาสะพานพุทธนะครับ บรรยากาศสวยๆครับ ตั้งแต่ช่วงหลังสงกรานต์มาก็ คนเยอะเรื่อยๆครับ มีนักท่องเที่ยวต่างชาติ มาเที่ยว บ้านเราเยอะครับก็ให้ชมกัน สวยๆนะครับ